จริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะอาตมาภาพ พระครูปลัดศิลพงศ์ปรักโมเจ้าวาดวัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีขอเชิญร่วมบุญสร้างลานปฏิบัติธรรมร่วมกันคนโยม วัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีซึ่งจะมีการจัดปฏิบัติธรรมและก็อุปสมบทหมู่บรรพชาสามเณรพระฤดูร้อนจะใช้สถานที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จึงเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาญาติโยมร่วมบุญสร้างลานปฏิบัติธรรมร่วมกัน นะซึ่งผู้คนจะได้มานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมตรงนี้ บุญนี้บุญใหญ่คุณโยมบุญเพื่อที่จะได้ช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ก็ขอเจริญพรบอกบุญบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะนะร่วมบุญสร้างลานปฏิบัติธรรมซึ่งจะเทปูนเพิ่ม แล้วก็จะมีหลังคานะหลังคาทางด้านนี้นะเพื่อที่จะเป็นจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการจัดปฏิบัติธรรมคุณโยมเพราะฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขอบอกบุญมาญาติโยมมาณที่นี้นะร่วมบุญกันตามกำลังคุณโยมสุขได้ล้ำธรรมได้เลิศพรได้ประเสริฐก็จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านขอเจริญพร ร่วมบุญกันตามกำลังนะคุณโยมนะ ร่วมบุญสร้างลานปฏิบัติธรรมวัดหนองยาวใต้ ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ลานนี้จะเป็นลานปฏิบัติธรรมของผู้ที่ สนใจในธรรมมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม วิปัสสนาภาวนา